วิถีกะเทยแก่ Eatery สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หลงโถนะคะ เยาวราชค่ะ ความจริงเป็นร้านที่อยากกินมานานแล้วเนาะ นะคะ ตั้งแต่แรกๆที่เขาเปิดเลยแล้วมันเป็นกระแสมากนะคะ ตอนนั้นทั้งที่บ้านตัวเองก็อยู่เยาวราชนะ นะคะ แต่ก็เดินผ่าน ฉันว่าเดินผ่าน นะคะ ทีนี้พออ่ะวันนี้ได้โอกาสนะคะ ก็อ่ะไปสักหน่อยละกันนะคะไหนๆก็มาแวะเยาวราชและเดินแล้วแล้วก็เอาสักหน่อย นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าสั่งอะไรแล้วเดี๋ยวจะอร่อยแค่ไหน เมนูแรกมาแล้วนะคะ ชาไทยหลงโถนะคะ แน่นอนมันต้องเป็น มันเป็นเมนูประจำของดิฉันอยู่แล้ว แต่ร้านนี้เขาเสิร์ฟมาพร้อมอันนี้ด้วยนะ ขนมปังกรอบ อืม ชิมเลย อยากรู้ อืม อืม ชาไม่ได้หวานมากนะครับ มีความพอดี อร่อยครับ ดิฉันเป็นคนชอบกินชาไทยแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ชาแบบหวานเจี๊ยบอะ ยังมีกลิ่นของชาอยู่ อร่อยมาก คุณผู้ชมค่ะ <laughs> ใหญ่มาก ดูดิ นี่ขนาดกล้องยังเก็บไม่พอเลยอะ ใหญ่มาก อันนี้เป็นชุดติ่มซำมงคลนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่เจ็ดอย่าง นะคะ เซตนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกินกันดีกว่า เอาอะไรก่อนดี อยากกินทุกอย่างไปหมดเลย เอาด้านไหนดี เอาด้านนี้ไหม เอาด้านที่ตัวเองถนัด ด้านไหนดีที่ไม่ใช่อะไรนะ ตั้งกล้อง เริ่มจากสิ่งที่ดิฉันคุ้นเคยดีกว่า นะฮะ ขนมจีบ นะฮะ อืม อืม คือความจริงชุดนี้มันเหมาะกับสองคนนะครับ แต่อันนี้สั่งมากินคนเดียว อืม ผมจริงอร่อยมากคุณผู้ชม เลย มันดีงาม ถัดมา เหมือนซาลาเปาทอดเนาะ อืม เป็นซาลาเปาเหมือนหมูแดงเป็นซาลาเปาไส้หมูแดง ครับ อร่อยมากเลยอ่ะ แล้วทอดออกมาร้อนๆดีมาก อย่างที่สามนะคะ เป็นเกี๊ยว ดูความกรอบ อืม หรือว่ากุ้ง อร่อยมาก ไม่ได้จิ้มอะไรเลย คำนี้เขาจะมีน้ำจิ้มมาให้นะคะ มีจิ๊กโฉบมีน้ำจิ้มบ๊วย แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มพริกอะไรอย่างเงี้ย มาให้ เขามาจิ้ม พยายามกินเปล่าๆ อย่างต่อไปนะคะ อย่างที่หก อืม อืม เป็นปอเปี๊ยะแต่เขาไม่ได้ม้วนมากนะคะ ไส้ก็ปกติเลยเป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนให้เรากินปอเปี๊ยะปกติเลย อืม อร่อยมากค่ะ ฉันดิฉันไม่ได้กินปอเปี๊ยะที่ไส้แบบอย่างนี้มานานมากแล้ว ครับ ปอเปี๊ยะแบบ original ที่มันใส่กะหล่ำปีใส่ เห็ดหอมอะ อร่อย อย่างที่หกนะคะ ฮะเก๋า นะคะแต่อันนี้นิดนึง ถ้าบางกว่านี้ได้จะดีมาก อันนี้แป้งมันยังหนาไปนิดนึง แต่ไส้อร่อย แป้งมันยังมีความหนา ค่ะจะแบบให้มันหนึบก็ได้นะคะ ต่อมาอย่างที่หกนะคะเมื่อกี้อย่างที่ห้าสิ อร่อยจน อันนี้น่าจะเป็นซาลาเปาทอดนะคะ อืม แต่เป็นของหวานนะคะเป็นซาลาเปาสังขยา นี่เป็นไข่เค็มลาวาอืม อันนี้เป็นของหวานนะครับ สุดท้ายอ่ะ อย่างที่เจ็ดนะคะเป็นของหวานแน่นอนอยู่แล้วนะคะเป็นเค้กส้ม ขออนุญาตเลย อืม นี่แหละ เลิศ นะคะ เอ๊ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะไป สรวบต่อแล้วนะคะ ใครอยากทานนะคะมาทานได้นะคะหลงโถนะคะ ร้านอยู่ใกล้ๆย่านเฉลิมบุรีนะคะแถวนี้เขาจะเรียกใกล้ๆเจ็ดชั้น นะคะถ้ามาจาก วงเวียนซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็เดินขึ้นมานิดนึงนะคะประมาณ ร้อยร้อยเมตรนิดๆสองร้อยเมตรประมาณเนี้ย นะคะ แล้วก็ร้านอยู่ซ้ายมือ นะคะเดินขึ้นมาเลยนะคะเจอเจอแยกแรกนั่นแหละเดินขึ้นมาแล้วเจอแยกที่มันเป็นแยกไฟแดงแรกนั่นแหละนะคะร้านร้านจะอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลยนะคะเรียกเขาเรียกแยกเฉลิมบุรี นะคะ ไปละวันนี้ ขอตัวไปสรวบก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะวันนี้ไปละบ๊ายบาย